พระพระมาอยู่บ่เห็นพระอยู่บ่
เห็นอยู่ค่ะหลายหลายองค์
พระแก้วบ่หรือพระคน
พระแก้วค่ะที่แรกก็ที่แรกเห็นเป็นอาจารย์
ต่อไปอีก
คือจั่งอาจารย์ลอยขึ้นไปนี่ก็เลย นำไปค่ะก็ก็เป็น ก็เป็นพระพุทธรูปค่ะก็เป็นแสงค่ะก็เป็นพระแก้วใสไป
อ่า อยู่จังไดบ้านี้จุดออกนี่ อยู่ต่อหน้าพระนั่นบ่
ค่ะ
นั่นแหละไอ้ทั้งสั้นแหละ ถ้าตายตอนก็อยู่หันแหละ เนาะ อุ้ยน่าจะตายไปเลยเลย แต่ว่าเขาบ่ว่าเนี่ยอันเด้เขาจะน่ากูเห็นบ่ตายแล้วเขาว่าเห็นว่าสูสูจะไปเด้อว่านี่เนาะ <laughs> บ่จักซะแล้วไปนิพพานละมันจักละ ไปจังซั่นล่ะเห็นพระหลายๆนั่น แล้วคำใดเด้
เห็นแต่มึนแต่ซ่าค่ะ
เออ มึนอยู่หั่นล่ะ <laughs> เส้นมึนหลายหยาบหลายมึนหลายบ่ไปเป็น <laughs> มึนแบบนั้นเด้
แนวเก่า
<laughs> มึน หนาอยากบอก <laughs> ยายตุ้ย
ค่ะ
ฝึกก็บูได้เจ้าหั่น
ไม่จะเป็นนอน
นั่นเห็นว่าล่ะเฮ้ยกูปุงเอ้ยยังแบบนี้ยังนอน <laughs> พอยิ่งจุยรู้สึกว่าไข้ขึ้นหลายอยู่เด้เนาะ
ครับ
เออ มันต้องมีสักวันเลยเนาะ
ครับ
<laughs> อันนี้สินเด้ สำเก่า
โตหน่อยครับ
เออ นึกสั่นแหละ ยายอันนั้นเด้ ยายเพชรปิ่นเพิ่นเด้
หลับอย่างเดียวค่ะ
เออ <laughs> หลับอย่างเดียว เยอะแล้วตีกัน คือเจ้าข้างคือเจ้าอะไรเนาะ ไปเห็นหยังเห็นหรอ เห็นจักน้อยเนี่ยว่าได้บ่เดี๋ยวนี้
บ่ค่ะบ่เห็นเลย
<laughs> บ่เห็นหรอ นึกใส่มันได้สะก่อนมันภาพใดที่เขาจำติดตาได้บ่แม่นนึกโดยดีบ่เคยเห็นมาก่อน เห็นแบบนี้นี่มักพระองค์ใดอยู่นี่ เพราะว่ามักข่อยดีกว่า เห็นง่ายเด้
เลือกเลือกก็เห็นอยู่ค่ะแต่ว่าเห็นไหมบ่เห็น
มันนึกแล้วก็มันก็เลยว่าจากเห็นจังซั่นจากเป็นจังซี่ที่มันนึกกันน่ะ นึกอยู่อันเดียวซะก่อนมันสิเป็นเอาเองก็ยังว่าอยู่ แต่ก็นึกถึงข่อยนี่ล่ะเฮ้ยกูมักอาจารย์แห้ง ให้นึกแล้วก็เห็นอยู่หั่นน่ะมันสิแปลงร่างเองหรอกนา นั่นโว้ยบอกบอกมันสุดแปลงแล้วอีหยังก็เลย มันสิเป็นเอง เดี๋ยวก็กลายเป็นพระแก้วเองหรอกนา เป็นก็เป็นโดยใจเจ้าสงบได้ แต่ก็ทรงอารมณ์ได้นาน เมื่อเป็นทรงอารมณ์ได้นานอำนาจสมาธิเกิดให้เกิดใสขึ้นใสขึ้นไปเอง พระคนดิบๆนี่ก็กลายเป็นพระแก้วได้ นั่นแหละเป็นวิธีทรงฌาน มันจะเป็นเองดอกแนวมันนี่
เห็นมือนั้นบ่เป็นพระเจ้าเลยค่ะเห็นอันเป็นพ่อราชการ
ฮะ
เป็นพ่อราชการที่หนึ่งที่หยังที่ผ่านมาค่ะ
โอ้
เห็นอยู่ทางอาจารย์
เป็นรัชกาลที่หนึ่งสุดละ พระจุลโลกมหาราช ไล่ได้บ่ล่ะรัชกาลที่หนึ่งถึงถึงสิบสุเมิน
บ่
พุทธเลิศราช
หลายๆแต่ว่าบ่รู้จักว่าเป็น อันแบบอันแบบรัชกาลที่เพิ่นเรียนมาจำได้แต่รัชกาลที่หนึ่ง
เมื่อเธอเจ้าเห็นน่ะสิเป็นเมื่อ ทำเมื่อเฮาอุทิศบุญให้พวก พระสยามเทวาธิราชหรือว่าเมื่อที่เพิ่นประกาศอิสรภาพ เห็นบ่
หลายมื้อแล้วค่ะ
นั่นแหละเมื่อนั้นเฮาทำ อุทิศบุญให้บรรพบุรุษหรือว่าวีรบุรุษทั้งหลายที่เสียสละชีวิต ในการรักษาประเทศชาตินะเมื่อนั้นแหละ เห็นบ่ล่ะ แล้วมันเลยเกี่ยวกับพวกนั้น รายราชการที่หนึ่งถึงสิบได้บ่
บ่ค่ะ
มีผู้ใดได้จะคนเป็นนี่
มัน รัชกาลที่ห้า โอ้โห แต่ว่าเห็นอยู่แต่ว่าเป็นพ่อราชการแต่ว่าบ่รู้จักว่าเป็นราชการที่ไหนแน่บ่รู้จัก
เออ แต่มันจะเกี่ยวกันอย่างนั้นมันสิมีอยู่ก็ดีได้ล่ะมันบวบแบบอยู่ได้ล่ะเนาะ เออคนทั้งอยากเลิดเปิดเปิงอยากเห็นไปตามใจเจ้าของ ให้มันเห็นเราเองให้มันเป็นเราเองสักก่อน ถ้ามันเป็นเราเองแล้วมันชินแล้วนี่ เวลาเว้าเรื่องใดก็สร้างกำหนดรู้ไปนำเลยได้จากบ่ล่ะ ถามอีหูดเบิ่งดูมันเห็นได้อยู่เวลาเว้าเรื่องนรกจังซี่มันก็เห็นไปนำ เห็นบ่ เออมันก็
ถามประจำ
ฮะ
ถามประจำอยู่
ได้คำตอบแล้วกูบ่เฮ็ดเว้ยแม่นบ่ล่ะกูบ่ได้ก็สร้างกูก็ถามมันนี่แหละแม่นบ่
ได้แล้วค่ะ
<laughs> จะเป็นสั่นได้คนได้คำตอบหรอกว่าจะพยายามเด้เออได้จังซั่น เวลาเว้าเรื่องใดก็สร้างสามารถที่กำหนดเป็นไปนำใดมันสิเห็นในตาของผู้ผู้ผู้เป็นนั่นแหละ อย่าเพิ่งอยากให้มันเป็นเราเองโดยที่มันว่าท่านได้เคยเป็น มันชินซะก่อน พอได้เห็นจังมาแบบคุณกำหนดว่าเอาเองเสียซ้ำเนาะ เสียซ้ำ เสียบุญ เว้าดูฮะ เว้า เว้าหมู่ฟัง เห็นหยังแน่ เว้า
สีแดงๆห่มผ้า
เออ
อืมเรียนผมป่า
สีแดงๆก็ค่อยคันแล้วสีแดงๆ
ว่าห่มผ้าแดงๆมาพอคืออยู่กงใหม่นี่แดงๆ
เออ นี่เหลืองๆมันหยังเนาะบาดเนาะ สัพพันรังสีทั้งหลังอย่างละล่ะ นี่เหลืองๆ เพิ่นเพิ่นสิเว้าสัพพันรังสีทั้งหลังนะ นี่นี่เหลืองๆข้างหลัง
ค่ะ
โอ้ข่อยคือเดาแม่นแต่ว่าเนาะ แบบนี้แหละเห็นว่า ทางบ่มีดอกไม้เนาะ พระธรรมมันบ่ได้เข้าใจง่ายๆเด้มันบ่คือโลกโลกที่ที่คนรู้จักกันเด้ เนี่ยบ่มีดอกไม้ เห็นบ่ มีมีภาพแบบนี้อยู่ผนังแบบนี้ เออนั่นเห็นว่าเข้าใจแล้วหวาน มันก็สอนเล่าว่าได้ชูมือ ได้ชูมือเด้ เพราะนั้นเป็นจั่งใดนั่น ยัง
ไกล
บัก นี่ขี้ไล่นั่น เคยเป็นคือเก่าได้จะเคยไปยังล่ะเป็นคือบาดสิตายนั่น บาดมันเจ็บปวด ฮะ
บ่เป็นเลยล่ะ
มันบ่เป็นติ บ่เป็นกับ บ่ตายหันตัวเนาะ คือว่า ยายอันเกี่ยวเด้
ก็เห็นแบบคือจั่งเข้าไปในป่าลึกลึก เห็นแสงคือตะเว็นขึ้นอิหยังจั่งซี้น่ะจ้ะ นำไปก็บ่ฮอดเป็นนะคะ
เออ เจ้าคืออยากไปบ้านลึกๆแต่เจ้าเห็นพวกเขาดูโหดบ่ เจ้าได้เห็นพวกเขาดูเขาหมู่เห็นตาดิบๆเนื้อๆสำเร็จเจ้าหัน อันที่เห็น เขาหิวกับตายางไปยางมาหรือว่าเปิดไฟบางหันนี้ก็เขาล่ะ เขาบ่เห็นหงเขาเลยหาเปิดไฟ
เขา
เขาก็หาดับไว้เบิดเลย มันสิเปิดเอาเองหรือมั้ง ทุกอย่างมันต้องมีเหตุมันจึงเป็นเปิดไฟก็ดี อาจจะมีคนเข้ามาหรืออีหยังอันใดอันหนึ่งอย่างสินะเขาก็เปิดไฟให้คือมีคนก็ได้ นั่นแหละ มันก็มีอยู่สั้นแหละ หมาก็ไปนอนนั่น นั่นสิ ถ้าถ้าว่านั่นมันคือบ่เฮาถ้าเป็นคนแต่ว่าเห็นอยู่ว่าคนย่างไปย่างมาอย่างนั้นแต่ว่าหมาบ่เฮาแต่มันลึงกันแล้วหมู่หมาแล้ว มันลึงกัน ลักษณะนั่นแหละการรักษาของของเขา บ่มีคนอยู่ต่อเหตุเป็นมีคนอยู่ เป็นลักษณะนั้น นั่นแหละคืออำนาจของคนที่ระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้า เป็นจังซั่นเขาสิรักษาเองโดยเฮาก็บ่ฮู้หรอก คือจังเฮือนเฮาจังซี่ <coughs> เฮาหนีปะเฮือนแต่ว่าโจรขโมยคิดว่าสิไปลักของ ก็มีเปิดไฟไว้เด้เปิดไฟไว้ก็มีเสียงบอกกัน พวกโจรสิไปลักเอาก็ว่าโอ๊ยมีคนอยู่เศร้าเฮามื้อนี้ก็ถอยไปมันแต่บ่มี เป็นจังซั่น บัดนี้ ของเสียของหายเงินกระเป๋าเงินเหียหรือ หยังก็แล้วแต่เถอะที่ แม่นเฮาเฮ็ดตกเหียอยู่ตั้งแต่ก็ตามเขาสิเฝ้า ถ้ารอบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งมาเนี่ยเขาสิ ใส่วิธีส่งกระแสจิตให้เก็บของนี้ไปคืนเด้ นั่นแหละ พยายามนึกถึงพระพุทธเจ้าดูๆเอา จักหน่อยก็พาป่าออกไปได้ดอกงาตอนนี้อยู่ในป่าก่อน <laughs> เจ้าก็อยู่ป่าตัวอยู่หน้าเจ้า แสงสว่างมันอยู่ไกลๆเห็นบ่ เป็นคือดวงอาทิตย์ขึ้นนั่นน่ะมันก็กำลังไปของมันนั่นแหละ สะสมไปเรื่อยๆจะขาดดูหลาย สะสมไปสะสมไป จักหน่อยไปไปป่าน้ำเขาเด้ <laughs> อันอันทางย่านทั้งได้ไป เออฉะนั้นต้องพยายาม ทำงานพร้อมภาวนาไปพร้อม การทำงานคือการปฏิบัติธรรม นึกคำภาวนานั่นแหละบ่ต้องเอียงมาก เฮ็ดไปที่อยากเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแนวใดก็เฮ็ดไปที่เข้าห้องน้ำห้องในก็เฮ็ดไปที่ ใจอย่างหนึ่งกายอย่างหนึ่งตัวแยกให้มันออก เข้าใจว่าอะไรแยกมันใดเจ้า
เฮ็ดอยู่เด้ เข้าห้องน้ำก็ว่า
ที่
เจ้าของ
ว่าไป มันติแตกกันอยู่กับสร้างมันกับแนวอื่นๆสวนก่อนไปสวนกันมากกับต่างว่าไป มันมีเครื่องเบรกของมันอยู่ในหัน ได้บุญเล่ากันคือจังตาเห็นอีหลีนี่ได้เล่ากันเลย เพราะว่าอย่าง เราบ่คอยได้ฟังเรื่องเล่าอย่างต่างๆนั้นได้เขาก็รับรู้ เราก็เลยจ่อใส่ตาพระพุทธอย่างเดียว ได้บุญนะ มันจะย้ายอวดละถอยหลัง นั่นบอก
คืออยู่ค่ะ
โอ้เขาก็ได้ไปเอาเด้อ <laughs> เคยมิแต่บอกโอ้ผู้นี้ ฝึกคักกมูเลยหนาพร้อมเอาขวานมาสิซับเอง <laughs> บ่ได้เอาเอาอีปิกหรอกเว้ย <laughs> บ่เอาขวานดอกมันเข่า
ดึงน้อยเลยเด้อ
เออเอาอีปิกดอก
ดึงเขาน้อยขึ้นเด้อ
บ่เหลียวนั่นก็สิดึงหนักใหญ่คักปานนี้ดึงบ่ได้ดอก <laughs> ก็บ่ดึงเด้อมิแต่สิบอกเอาอีปิกมา ซับหัวเองเราบอกยากบอกเมื่อว่าสิ <laughs> สูว่าสูเฮ็ดคอยโพดมักกูเฮ็ดหรือว่าสิ ไปเราเองตัวผู้ใดจะไปเฮ็ดให้ไผได้
ท่านมาดึงเพื่อจะมาทางปลาให้
โอ้ยก็อยู่ป่าโลดแล้วเจ้าให้เจ้าอยู่ในป่านั่นแหล้วเขาบ่ดึงมาเด้ อยู่ในป่านั่นโลด <laughs> นั่นแหละพยายามภาวนาแน่
ป่าจ่างเลย
หืม
หาป่าจ่างแล้ว
บ่แม่นเราสิได้อยู่ป่าบ่ <laughs> ไปเมื่อพอเลิก